สวัสดีครับวันนี้แอด o อกก็จะมาแนะนำคอมเพรสทุนที่สามารถต่อได้สูงสุดถึง8หน้าจอกันเลยทีเดียวใช้ CPU รุ่นใหม่อย่าง i5 1 3 5.0 0ที่ช่วยการประมวลผลหลายหน้าจอทำได้อย่างลื่นไหลามากยิ่งขึ้นแต่ถ้าใครงบไม่เยอะก็ดูเป็น CPU i5 1 2 4.0ที่มี6คอสิดก็ได้เช่นกันนะครับ CPU i5 1 2 4.0เนี่ย เป็นซ p u รุ่นยอดนยยมของร้านเราเลยนะครับเพราะว่าเพียงพอต่อการเอาไปใช้งานเทรดหุ้นดูหุ้นทำงานเอกสารตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพไ์สตรีม i5 72ก็ยังเพียงพออยู่แต่ถ้าใครที่อยากลองรับการใช้งานหนักๆในอนาคตอยากเรนเดอร์คลิปให้เสร็จไวมากยิ่งขึ้นก็แนะนำเป็นตัว i5 13 ฮาร์ดดิสก์ที่ผมพูดอยู่ด้านหลังนี้ได้เลยนะครับก็เป็นเรวิรุ่นยอดนยยมที่ลูกค้าเลือกเอาไปประกอบคอมแต่รุ่นของลูกค้านั่นเองในส่วนของแผงวงจรหรือว่าเมนบอร์ดนะเราก็เลือกเป็นรุ่นที่รองรับการอัปเกรดในอนาะคตปกติรุ่นเริ่มต้นเมนบอร์ดจะใส่แรมได้2แถวใช่ไหมครับแต่ตัวนี้จะใส่แรมได้ถึง4ี่แถวแล้วก็สล็อต SSD M.2 รุ่นเริ่มต้นจะใส่ SSD M.2 ได้1สล็อตแต่รุ่นนี้ใส่ได้ถึง2สล็อตเลยแล้วก็ พอร์ตการเชื่อมต่อหน้าจอด้านหลังนะครับรุ่นเริ่มต้นอาจจะต่อได้แค่2ถึง3หน้าจอใช่ไหมครับแต่รุ่นนี้สามารถต่อหน้าจอด้านหลังแผงวงจรหรือว่าเมนบอร์ได้ถึง 4หน้าจอเลยทีเดียวนะครับในส่วนของแรมคอมพิวเตอร์นะครับแรมคอมพิวเตอร์ก็แนะนําเป็นมาตรฐาน16กิกบั3200นะครับ DDR4 เพียงพอต่อการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นการสลับหน้าจอไปมาหรือว่าเปิดโปรแกรมหลายโปรแกรมทํางานหลายๆหน้าจอก็เพียงพอต่อมาในส่วนของ SSDM 2น,นะครับก็ใช้เป็นความจุ512กิกนะครับก็เพียงพอต่อการเอาไปเก็บไฟล์วิดีโอรูปภาพอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเพียงพอนะครับแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการเปิดเครื่องไว้ปิดเครื่องไว้เปิดโปรแกรมไว้อีกด้วยในส่วนของกาจอนะครับเราก็เป็นการจอรุ่นพิเศษนะครับที่สามารถต่อหน้าจอได้ถึง4หน้าจอนะครับบางคนอาจจะสงสัยเอ้กาจอทั่วไปมันก็ต่อได้4ไม่ใช่เสมอไปนะเพราะว่าการ์จอรุ่นน้าต้นต่อได้2อถึงสหน้าจอเท่านั้นนะครับแต่ตัวเนี้ยมัน4หน้าจอเหมือนกันแต่มันมีอะไรที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือสามารถต่อพอร์ต HDMI ได้ถึง4พอร์ตเลยนะครับเพราะว่าการจอทั่วไปเนี่ยต่อได้4หน้าจอก็จริง แต่พอร์ตการเชื่อมต่อไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างพอร์ตแรกจะเป็น HDMI นอกนั้นเป็นดิสเพย์พอร์ตทั้งหมดเลยนะครับทีนี้เราต้องหาสายแปลงด้วยนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายสายแปลงแบบคุณภาพดีที่ผมเลือกให้ลูกค้าเนี่ยก็สายละประมาณ3-400บาทเลยนะครับมันก็เกินงบประมาณโดยใช่เหตุนะครับแต่ตวเน,นี้ประหยัดเลยนะครับอย่างเช่นเราซื้อหน้าจอสีหน้าจอเป็นพอ HDMI ร์ต HDMI ล้วนเลยแล้วก็เอาสาย HDMI ที่มาจากหน้าจอเอามาเสียบเสียบเสียบได้เลยเปิดเครื่องพร้อมใช้นะครับใช้แสดงผล กราฟใช้แสดงผลดู YouTube ใช้แสดงผลทำงานทั่วไปทางานออฟฟิศถือว่าเพียงพอนะครับแต่ถ้าใครใช้หน้าจอความละเอียดสูงกว่า Full HD นะครับหรือว่าใช้โปรแกรมที่ต้องการการประมวลผล 3D ที่สูงมากยิ่งขึ้นผมก็แนะนำให้อัปเกรดเป็นการ์ดจอที่แรงกว่านี้นะครับเพราะว่าการ์ดจอเนี้ยจะเหมาะกับการใช้งานพื้นฐานทั่วไปแล้วก็พาวเวอร์สไพลนะครับก็ใช้เป็น600วัตต์เพียงพอต่อการจ่ายไฟเครื่องนี้ในอนาคตถ้าเราอยากจะอัปเกรดการ์ดจอให้แรงขึ้นอัปเกรด CPU ให้ ดีขึ้นก็สามารถใช้พลาสต์ไฟตัวนี้ได้อยู่นะครับแล้วก็พลาสต์ไฟตัวนี้ยังรองรับการประหยัดไฟอีกด้วยนะครับส่วนห้องนี้นะครับไม่ได้แบบมีสายแลนอะไรนะผมก็จะแถมตัวรับสัญญาณ WiFi 5G ให้ลูกค้าด้วยนะครับก็คือเป็น USB เสียบปุ๊บสามารถต่อ Wi-Fi ไ,ไ,ได้เหมือนกับโน้ตบุ๊กเลยนะครับก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรือว่าใครต้องการความเสถียรเพิ่มขึ้นมากกว่าน,นี้ก็ได้นําเปลี่ยนเมนบอร์ดที่รองรับ Wi-Fi รองรับบลูทูธได้ในตัวนะครับหรือว่าใครที่ประหยัดงบหน่อยก็ซื้อการ์ WiFi ที่เสียบบบกัด มาใช้ก็ได้ก็จะประหยัดงบแล้วก็ได้ในเรื่องของความเสถียรอยีกด้วยนะครับแต่ในเรื่องของการเทรดุ้นเนี่ยผมก็อยากจะ แนะนำให้ใช้เป็นสายแลนนี่คืออินเทอร์เน็ตจะเสถียรแล้วก็เร็วแรงที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีเราใช้ WiFi เ,เวลาเจอพายุเวลาฝนตกบางทีสัญญาณ Wi-Fi มันจะไม่ค่อยเสถียรแล้วบ้านใครที่มีไฟตกไฟดับไฟรกระชากบ่อยผมก็แนะนําให้เพิ่มงบอยู่ประมาณ2 3,000บาทนะครับเพิ่มตัวสํารองไฟนะครับเพราะว่าบางทีถ้าไฟตกไฟกระชากอาจจะทําให้คอมพังหน้าจอพังได้เลยหรือบางทีเรากําลังจะเข้าออเดอร์ออกออเดอร์แล้ว คอมมันดับตงี้บางทีอรอตหุ้นของเรามันก็จะเสียหายได้เลยนะครับในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องแล้วก็ราคานะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจคอมเทรดทุนคอมเทรดฟอร์เร็กตั้งแต่2อจอ3จอ4จอ6จอลบถึง7จจอผมก็จัดให้ได้หมดเลยนะครับสามารถเช็คเครดิตได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น f a c e b o o k YouTube t i k t o k สามารถพิมพ์ได้เลยว่าคอมเพรสทุนไหนนะจอก็จะเป็นผมเลยนะผมผมเป็นเจา้าแรกที่ทําการตลาดเกี่ยวกับคอมเพรสทุนมีรีวิวเพียบเชื่อใจได้เลยนะครับร้านของผมอยู่สาคานะครับแต่ไม่ต้องกังวลน,นะเอ้ยอยู่สาคาแล้วจะจัดส่งไงปกติลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะทักมาสั่งออนไลน์นะครับผมก็จะส่งโดย d h l นะครับขนส่งระดับโลกแล้วก็ที่ผมเลือกเป็น d h l นะครับบอกเลยว่าการจะส่งดีนะครับของไม่แตกหักเสียหายถ้าของแตกหักเสียหายเนะี่ยผมยินดีเปลี่ยนให้ใหม่เลยอย่างเช่นจอแตก เคสแต่ผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับมีประกรันการขนส่งให้ มีเก็บเงินปลายทางออกใบกำกับภาษีได้และถ้าใครอยู่ในเขตกทมนะครับผมก็มีบริการไปติดตั้งให้ถึงที่ด้วยนะครับประกอบขาตั้งประกอบหน้าจอเซ็ตอัพตั้งค่าหน้าจอทุกอย่างให้พร้อมใช้เลยนะครับแล้วก็แนะนําการใช้งานให้ลูกค้าอีกด้วยนะครับแต่ก็จะมีค่าบริการเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าใครสนใจคอมเทรษุนคนทํางานออฟฟิศหลายหน้าจอก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับตอนนี้ผมแนะนําให้แอดไลน์แล้วกันนะเพราะว่า Facebook บางทีมันตอบแชทไม่ค่อยได้นะครับเพื่อความรวดเร็วในการพูดคุยกับลูกค้าแนะนําให้แอดไลน์แล้วกัันนะครบ หรือถ้าใครอยากได้โน้ตบุ๊กที่เอาไว้ดูกราฟเทรดหุ้นน้ำหนักเบาพกพาง,ง่ายก็สามารถทักมารึกษาสอบถามได้เช่นกันนะครับเพราะว่านอกจากคอมพิวเตอร์แล้วผมก็มีโน้ตบุ๊กจำไหน่ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ